สวัสดีครับพี่น้อง ช่องสถิตฮักแพง พบกับพี่น้องครับ พามาเบิ่ง สถานที่ก่อสร้างป้ายหยุดรถไฟสีแก้วครับ พิกัดอยู่บ้านเหล่าขามตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ติดกับทางหลวงชนบทหมายเลขยี่สิบสามสารคามร้อยเอ็ดนั่นแหละครับ บ่ห่างจากถนนสายหลัก สารคามร้อยเอ็ดปานใดหรอกครับประมาณ แปดร้อยเมตรซะ ประมาณแปดร้อยเมตรครับเพิ่นกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นอยู่ครับตอนนี้ ก็ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งได้โดนแล้วครับ ก็มีตั้งแต่ถมคันดินขึ้นมา เพิ่นกำลังทำงานอยู่ครับช่วงนี้ พูนเลยเลยไปพุ่นก็สิไปทาง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ห่างจากร้อยเอ็ดประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ จุดนี้ ป้ายหยุดรถไฟสีแก้วนี่ห่างจากสถานีรถไฟ สถานีร้อยเอ็ดอยู่ สิบห้ากิโลโดยประมาณนั่นแหละครับ ซึ่งสถานีร้อยเอ็ดนั่นอยู่ ช่วง สี่แยกไฟแดง สิไปอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหรือสี่แยกบ้านบัวนั่นแหละครับ สี่แยกไฟแดงติดกับเส้นทางเลี่ยงเมืองเลยครับสถานีร้อยเอ็ดนั่น ห่างกันจากสถานี ร้อยเอ็ดกับป้ายหยุดรถไฟสีแก้วนี่ห่างกันประมาณ สิบห้ากิโลเมตรนั่นแหละครับ ความคืบหน้าก็มีตั้งแต่ ถมคันดินล่ะครับอยู่หม่องใดก็ได้ไปเบิ่งมาแล้วก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิ แล่นไปทางนั้นดูเบิ่งครับแต่บ่บ่แล่นครับตัดไปนี่เนาะเดี๋ยวสิลงไปทางพุ่นก่อน พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับ ช่วง นี่สถานี ไปป้ายหยุดรถไฟสีแก้วครับช่วงที่ข้ามถนนนี่ยังบ่ทันเห็นหยังอยู่ครับนี่ นี่แหละครับนี่นี่นี่ ช่วงที่ข้ามถนน บ้านเหล่าขามไปตำบลสีแก้วครับนี่นี่ เลื่อยไปหันกะบ่ทันเห็นหยังครับ ยังไม่มีการทำสะพานข้าม หรือทางกับฟัง มาจากป้ายหยุดรถไฟ ศรีสมเด็จนั่นก็สิมานี่เลยล่ะครับก็ยังบ่ทันมีหยังมา ทะลุหม้องนี้ครับ ก็เฮ็ดมาแล้วแต่ว่า บ่ทันทะลุเส้นนี้ครับ บ่ทันได้เคลียร์ ลิง หน้างาน นี่ล่ะเส้นสิออกไป เป็นสารคามร้อยเอ็ดครับ ออกไปทางหลวงหมายเลขยี่สิบสาม เดี๋ยวสิวกเข้าไปฟังนั่นก่อนครับพี่น้อง เลยเหรอครับ ติดไปตามเส้นขนานครับพี่น้องก็เลยออกมา ทางนี้ก่อน นี่กันนี่อยู่บ้านเหล่าขามครับป้ายอยู่รถไฟสีแก้วครับบ้านเหล่าขามตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมมานำเส้นขนาน ลักษณะก็คือเพิ่นกำลังถมดินอยู่ครับ ตามที่นำเบิ่งก็เป็นลักษณะนี้อยู่ซุหม้องล่ะครับช่วงนี้ก็ได้ อืม นี่แหละครับ ป้ายอยู่รถไฟสีแก้วบ้านสีบ้านเหล่าขามตำบลสีแก้วครับ ทางซ้ายมือนะครับที่เป็น คันดินที่เป็นถมขึ้นอันนี้เป็นทางขนานไป อาจจะนะครับ อาจจะเป็นทำเป็นเส้นทางเส้นขนานไปกับทางรถไฟให้เพิ่นสัญจรก็ได้ครับนี่ให้รถยนต์สัญจรไปมานะ ผู้อยู่ใกล้เคียงนะพี่น้อง ซึ่ง ก็ ทางขนานสิมีการอยู่ สร้างอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เส้นทางสำหรับเส้นทางขนานนะครับ จักสิอยู่หม่องจังใดแน่จังสิอยู่นอกรั้ว รถไฟหรือสิอยู่ในรั้วรถไฟก็บ่ รู้จักครับ รอเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง สูงอยู่เด้ครับ ท่วมรถ เก๋งที่ผมขับอยู่นี่ล่ะ ทางหน้า จากครั้งที่แล้วก็ รู้สึกว่าสิ ขึ้นสูงกว่าเก่าอยู่หรอกครับพี่น้อง ใครก็เก่าหลายเติบอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระตุกจังน้อยนะพี่น้องสั่นจังน้อยเพราะว่าทางขรุขระ อืม คุณนะครับ เป็นครึ่งหนึ่งยาวครึ่งหนึ่งเลยครับคุณ ยาวครึ่งหนึ่งเลย ไปพุ่นละครับ ที่มีอาจจะเป็น คลองน้ำเสียบ่ครับที่เป็นเว้นไว้อยู่ที่เหลียวเห็นอยู่ ที่เป็นดินแดงแล้วก็มีต้นไม้ ต้นยูคาขันอยู่นั่นก็สิเป็น จุดคลองน้ำเสียครับสิเป็นสะพานข้ามนะ ก็รู้สึกว่าหม้องนี้เฮ็ดขึ้นได้สูงน่าจะพอแล้วครับ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวสิได้วกกลับครับ ครับวกกลับแล้วครับพี่น้อง จุดตัดถนน บ้าน เหล่าขามไปตำบลสีแก้ว ยังบ่ทันได้มีสร้างสะพานเป็นสะพานรถยนต์หรือสะพานรถไฟก็บ่จักครับอยู่ช่วงนั้น จุดตัด ยังบ่ทันได้เรียบร้อยครับยังทันมีความคืบหน้าพอปานใด อยู่ในขั้นตอนของการทำคันดิน พี่น้อง